สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่า day เป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เราไล่ใหม่ day เป็นขาขึ้น ชนที่ 38 ใช่ไหมครับ day ขึ้นมาตรงนี้แล้ว H4 ขาขึ้นต้องเป็นโซนถูกเนาะที่ผมบอกว่ารอให้เขาลงมาใช่ไหมเนี่ยวันจันทร์กราฟอยู่แถวนี้เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่าอาจจะต้องรอให้เขาปรับตัวลงมาก่อนไหมเนี่ยแล้วก็มีตรงเนี้ยที่ผมมองว่าน่าจะเป็นstop loss ของอะไรแล้วอยู่ใน premium zone เห็นไหมวันพุธเนี่ยอาจจะมีการ sweep ขึ้นไป กินอะไรก็ไม่รู้แหละที่ข่าวของทรัมป์ใช่ไหมครับนะที่จะปลดเฟดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็กลับมาเป็นไงครับ มันก็ไม่พ้นใช่ไหมสุดท้ายโซนเนี้ยมันเป็นอะไรอ่ะเนี่ยมันเป็น higher high ใช่ไหมครับ higher high เนี่ย higher high เขาก็ย่อมาหาเลยครับ higher low เพื่อขึ้นไปต่อเป็น higher high ในปัจจุบันเท่านั้นเอง ถ้าใครไปย้อนดูคลิปเก่าของผมจะบอกได้เลยว่า อย่างน้อยเนี่ยคุณหาจังหวะชัดเจนก่อนไหม คือถ้าเราไม่บ้าเทรดมากเกินไปอะโซนที่ใช่เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ย run trend พอคุณอยู่ในจังหวะเนี้ยเท่ากับอะไร เท่ากับในโซนเล็ก ๆ เหล่านี้คุณหาจังหวะ engulfing สวยๆprice action สวยๆ คุณก็จะงัดได้ตลอดวัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันงัดได้ช่วงไหนบ้าง อันเนี้ยคือก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันนะครับ มันก็มาถึงโซนที่ถูกแล้วก็งัดขึ้นไป ทีนี้เรามาดูจังหวะเข้าในสัปดาห์ที่ผ่านมากัน ไอ้นี่ตกวันที่ไหนวันพฤหัสใช่ไหมสมมุติอย่างไม่ได้ไม่ได้เลยเนี่ย มันก็เป็นรูปแบบกลับตัวในจังหวะหนึ่งใช่ไหมเนี่ยถ้าเราจะเข้ากันจริงๆเนี่ย risk reward เนี่ยผมว่ามันก็มากพอนะที่จะแบบได้ปิดบวก ยังไม่คุยกับคนที่จะเป็น M1 อะไรพวกนี้นะ เอาแค่แบบเทรดแล้วเราได้ตังค์เอาแค่นี้ก่อน ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้มันอยู่ในราคาถูกของ time frame ที่ใหญ่เท่ากับอะไรครับ time frame เล็ก ย่อเท่าไหร่ retest rejection งัดใช่ไหมครับ ย่อ retest มีจังหวะ rejection ไหม อันนี้ผมไม่ได้มโนนะไม่ได้สวยเมื่อเช้าอย่างวันนี้วันจันทร์เนี่ย เห็นปะคุณเห็นจังหวะนี้ไหมเนี่ย rejection ปะแล้วดูดิ ไปปะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าทิศทางของภาพใหญ่เนี่ยเขาไปทางไหนเห็นไหมครับเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีให้เราเก็บถึงเท่าไหร่ครับจังหวะแรกเติมของนะ engulfing ล้วนๆเลยเนี่ยเอาแท่งกลืนกินมาแค่เนี้ยในจังหวะของ H1 ซึ่งใครที่อยากจะเทรดทุกวัน อยากจะเทรดทุกวินาที อยากจะเทรดทุกนาทีอันเนี้ยอาจจะต้องไปช่องทางอื่น แต่สำหรับผมเนี่ยนะครับถ้าคุณอยาก scale port จุดเข้าที่ชัดเนี่ยใช้ Dow Theory กับ rejection เนี่ยพอแล้วนะครับนะพวก price action ที่ชัดๆอันที่ทางเราชัดพอไป high ใหม่แสดงว่า H4 เนี่ยอยู่ในโซนที่ไม่สวยแล้วนะ เพราะอะไรครับเขาออกมาเป็น external เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกเทรดอยู่ในอะไรครับโซนนี้ใช่ไหมข้างใน retest เป็น internal นะยิงออกไปเป็น external เรียบร้อยทำ higher high ใครที่มาดูนะตอนนี้อยู่เนี่ยกราฟเนี่ยไม่ได้น่าเทรดละสำหรับขาซื้อนะ เพราะเขาอยู่ในโซนที่มันเป็นโซนแพงและเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะดันไปแค่ไหน ดันไปมาก หรือตบกลับลงมาตรงไหนนะครับ แต่สิ่งที่เราทำได้คือพอมันเป็น higher high เนี่ยเราก็ต้องไปหาจังหวะเทรดอะไรครับ เทรดใน higher low นะครับเพื่อไปต่อแค่นั้นเอง ซึ่งเขาจะมีข่าวหรือมีอะไรเนี้ยผมยังไม่นิยามนะ เพราะเราไม่รู้หรอกอนาคต เอาเป็นว่าแผนณปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องคาดหวังให้เขามีจังหวะ ถ้าคุณจะเสี่ยงเนี่ยคุณก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันมีจังหวะกลับตัวในภาพเล็กไหมใช่ไหมคุณก็อาจจะหาจังหวะทุบลงมาหาอะไรครับโซนเขียวเช่นเดิม ถ้า high มันไม่ได้ไปไกลจากตรงนี้มาก โซนเขียวณตอนนี้ก็จะอยู่ในโซน 23350 ถึง 3330 นะเขาอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวอย่างนี้อีกไหมเนี่ยเห็นไหมตึ๊บตึ๊บนะสัก3 high เงี้ยนะ1 2 3อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยกลับตัวขึ้นไปใหม่ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าใครที่มาดูย้อนหลังนะครับ หรือใครที่ดูอยู่เนี่ย การที่จะดันแล้ว buy ขึ้นไปต่อเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ และที่สำคัญในโซนของกรอบ day เนี่ยเห็นไหมครับว่าตอนเนี้ยอย่าลืมนะกรอบทั้งกรอบเนี่ยข้างในคืออะไรครับ ข้างในเนี่ยก็คือ sideway อยู่ดี ถ้าเขาขึ้นมาโซนบนแถวๆนี้ อยู่ในกรอบสีแดงอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปเห็นไหมคือผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีข่าวพุ่งไปทะลุ high นี้หรือเปล่า แต่ถ้ามองตามรอบจริงๆเนี่ยปัจจุบันนะตรงเนี้ยคุณสามารถไปหาใน low time frame ในการกลับตัวได้ อาจจะรอ confirm ด้วย H4 ก็ได้ให้ H4 ปิดอะไรครับ ปิด pin bar ปิด engulfing มันจะเกิดขึ้นไหม คืนนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือคุณจะต้องไปรอเช้าพรุ่งนี้เลย ถ้าดูทรงก็อย่างที่เห็นเนี่ยมี pin bar ใช่ไหมอาจชะลอตัว พอเป็น engulfing ปุ๊บเนี่ยยิ่งชัดใช่ป่ะ แล้วเราจะไปหาในจังหวะเติมของใน low time frame ตรงนี้แล้วค่อยทุบต่อไปก็ได้ หรือว่าตรงนี้เห็นไหมเขาขึ้นมาใหญ่ใหญ่ใหญ่เนี่ยพอ external เรียบร้อยเนี่ยมี H4 confirm สุดท้ายทุบกลับลงไปก็ยังได้ลงนะครับเพื่อไปเข้าออเดอร์ buy ในอนาคตเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแผนของทองคำนะครับก็คือเลือกว่าหาจังหวะกลับตัวใน H4 ก่อนไหม แล้วก็หรือว่าจะ low time frame คุณจะแม่นจุดเข้าใหญ่อย่าง 3340 เป็นราคานัยสำคัญ ถ้าเขาผ่านไม่ได้มีจังหวะกลับตัวใน low time frame มันก็อาจจะทุบลงมาก่อนใช่ไหมทีนี้เป้าหมายของเราก็ชัดแล้ว ตรงนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้เป็น inducement ใช่ไหมสวิงสุดท้ายที่ทำ high อาจจะต้องมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนหรือเปล่า แล้วค่อยหาจังหวะกลับตัวแล้วดันขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็เอาแผนนี้ไปพิจารณาในสัปดาห์นี้แล้วกัน แต่หลักๆก็คือพรุ่งนี้หรือวันพุธพฤหัสเขาอาจจะแบบดันลงมาถึงตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมแล้ววันพฤหัสหรือศุกร์เขาก็อาจจะมี rejection แล้วดันขึ้นไปทีเดียวแท่งเดียวไปทำ higher high ในสวิงถัดไปปิด week เขียวต่ออะไรประมาณนี้ก็ลองพิจารณาดูณตอนนี้ก็แผนประมาณนี้สำหรับทองคำนะครับ คือมันสวนเทรนไหมใช่ แต่ถ้ามันชัดอะถ้าจุดเข้ามันชัดเนี่ยนะคุณก็ต้องไปฝึกจังหวะกลับตัวนะแล้วก็วางความเสี่ยงแค่นั้นเองนะเพราะเราคาดหวังอะไรครับ คาดหวังให้กราฟแพงแล้วเนี่ยให้เจ้าเนี่ยมันเทของหน่อย แล้วค่อยไปช้อนในจังหวะถัดไปไม่ใช่ขึ้นขึ้นอยู่ไม่มีจังหวะอะไรเลย แค่มองว่ามันเป็น external ออกมา แล้วคุณจะเข้ารีบทุบรีบทุบรีบทุบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นจังหวะที่คุณ back test คุณทดสอบว่ารูปแบบเนี้ยมันมีโอกาสกลับตัวทำกำไรให้คุณได้พอสมควรนะก็ฝากเตือนไว้ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Bitcoin กันนะครับ Bitcoin โอเค ผมไม่ได้เปิดมาดูเลยนะจริง อยู่ในแผนเดิมอยู่เลยเห็นไหม Day เป็นโซนแพง โอเค ชัดเจน H4 ขาขึ้น X เปอร์เซ็นต์ก็ยังเป็นโซนแพงอยู่ H4 คือกรอบนี้หรือเปล่าอ่ะใช่H4 เป็นกรอบนี้ วันจันทร์อ๋อ ตอนแรกที่ผมวิเคราะห์ไว้น่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ยังไม่ได้เกิดอะไรเกิดขึ้น กราฟวิ่งลงมาวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ปัจจุบัน H4 สวิงของเขาเนี่ยเป็นขาลงแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยจังหวะเนี้ยครับผมมองเป็นสวิงนะ เพราะว่ามันเป็นโมเมนตัมทะลุลงใช่ไหมแสดงว่า Dow Theory ของ H4 เนี่ยเปลี่ยนฝั่งแล้ว แต่มันเป็นการเปลี่ยนฝั่งแบบ aggressive aggressive ก็คืออะไร ยังไม่ได้ confirm ขึ้นไปแล้วจะทำ lower low แต่ Dow Theory ของ Day เนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ H4 เนี่ยปรับเป็นขาลงแบบ aggressive แล้ว ถ้าเขาสามารถที่จะลงจากจุดนี้ได้ ก็คือ Dow Theory ก็จะสมบูรณ์แหละ ปรับเป็น low แล้ว เดี๋ยวก็ต้องมาดูอีกว่ามันจะยกขึ้นแล้วดีดขึ้นไป high ไหม Dow Theory ตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยน แต่ถ้าเอาหน้างานเลยเนี่ย ถ้าเขาลงได้ แต่ถ้าเขาไม่ลง Dow Theory อาจจะดันอย่างนี้ก็ได้ แล้วผมก็ต้องขยับ Dow Theory ของ H4 เนี่ยปรับขึ้นไปอย่างนี้ แล้วเราก็ต้องคาดหวังอะไรให้เขาเทลงมาหาโซนเขียว แล้วก็ดันขึ้นต่อ อันนี้คือหน้างานณปัจจุบันนะ ทีนี้ H4 ถ้าเราคาดหวังเป็น aggressive เขาอยู่ในโซนแพงนะครับที่ปรับตัวลงมาแล้ว ถ้ามองจากอย่างเงี้ยยังไม่ได้ลงไป M15 นะ ก็มองว่า H1 เนี่ยน่าจะมีการปรับอย่างนี้แล้วปุ๊บปุ๊บอ่ะ ดันขึ้นปุ๊บลง ยังไม่ชัวร์ว่า H1 จะเป็นขาลงที่แข็งแรงนะครับ แต่ถ้าเข้าไปดูจริงๆเนี่ย ผมว่า H1 เนี่ย ผมจะตีสวิงนี้ออกมานะครับ ณ ปัจจุบันถ้าเขาไม่ทะลุไป high นะ ขึ้นมาโซนข้างบนเนี่ย ยังหาจังหวะทุบได้อยู่ แต่ถ้าเกิดจะลงมาหา H1 ผมขอเปลี่ยนตรงนี้หน่อยว่าเป็นโซนแพงละถูกต้อง H1 สวิงของเขาจากที่เคยปรับตัวขึ้นตรงนี้เขาขึ้นปุ๊บเขาขึ้นต่อ ทีนี้โดนทำลาย โดนทำลายก็นี่ไง เรียบร้อย H1 ปรับตัวลงทำลายเรียบร้อยนะครับ เกิด low ใหม่ แล้วอันนี้ก็คือดันขึ้นไปแล้วก็ทำเป็น lower low มองกันจริงๆก็คือตรงนี้อาจจะไม่ใช่สวิงก็ได้นะ เนี่ยอาจจะตีอย่างนี้ไปเลย เนี่ยผมมอง H1 ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่ลงไป M15 แล้วกันนะครับ หรือถ้า M15 เนี่ยถ้าลงไปลึกกว่านี้ก็ดูในตามสวิงนี้ได้เลยจาก H1 เนี่ย ตอนนี้ M15 น่าจะอยู่ในโซนของขาขึ้นใช่ไหมที่ดันขึ้นไปเพื่อไปสู้กับโซนแพงของ H1 วันนี้จะมองว่าเขาขึ้นเนี่ยอาจจะทะลุ high ตรงนี้อีกรอบหนึ่งแล้วสู้กันว่ามี rejection กลับตัวไหม ถ้ามี rejection กลับตัวอาจจะทำให้กราฟเนี่ยสามารถทุบลงมานะเสียโครงสร้างใน M15 ทะลุ low ก็ไปต่อใน H1 แล้วจะไปชนะจังหวะเนี้ยของ low ของ H4 ได้ไหม ถ้าชนะ low ของ H4 ก็กลายเป็นว่า H4 ก็สมบูรณ์แบบแล้ว อนาคตก็ดันขึ้นแล้วก็ทุบต่อ ก็เป็น Dow Theory ที่สมบูรณ์ใน H4 เพื่อเป็นหัวสวิงแล้วก็ไปเป็นโซนถูกถัดไปของภาพ Day นะครับ ภาพ Day ก็ต้องมาหาโซนถูกแถวๆนี้นะก็อาจจะลงมาแถวนี้ก่อน แล้วก็ค่อยดันขึ้นไปในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต่อเนื่องกันนะครับ ถ้าใครไล่ Dow Theory ถูกต้อง เราก็ต้องมาดูว่าถ้าใครดูหลังจากนี้ 2 วัน 3 วัน ผมก็ไม่รู้หรอกว่ากราฟถึงตรงไหนแล้ว แต่ถ้าคุณดูนะตอนนี้120,000เนี่ยนะเป็นโซนที่น่าสนใจที่จะ sell ลงให้กราฟลงไปพักตัวก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแผนสัปดาห์นี้มองว่าโฟกัสในขาลงไปก่อน แต่จังหวะเข้าต้องชัดเจนนะครับ โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรเสริมแล้วนะครับ จบละ2คู่